ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาลาวพัฒนาออกแล้วเนาะครับเนาะ530911ครับเลขล่างก็ออก09นะพี่น้อง ครับเป่าอีกแล้วพี่น้องมาเป่าอีกแล้ว เป่า11โดยเฉพาะหลายๆอาจารย์ก็บ่แม่ให้เรียกเป่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนสรุปพี่น้อง0กับ1อัน5กับ7บ่มาจักตัวพี่น้องอันเลขเด่นๆ หลุดเบิดนะครับ มา0มา1มา9ครับก็ปรากฏว่ามาเข้าตัวรอง1นะพี่น้องเนาะ โอ้ยพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อพี่น้องงวดนี้ หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เรียน5กับ7บ่มาจักโต นะครับ ครับพ่อแต้มพาไปเบิ่งนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุดพี่น้อง เอานี่คือเลขออกเนาะพี่น้องเนาะ530911เลขล่างออก09นะครับพ่อแต้มพามาเบิ่งนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุดนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มเริ่มจากพ่อแหล่พี่น้อง พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูด0กับ1มาทั้ง0มาทั้ง1พี่น้อง0กับมา1กับมา ครับจับคู่ เกือบเนาะพี่น้องเกือบแตกทั้งบนทั้งล่าง นี่คือของพ่อแหล่นอนนาได้พี่น้องเด้อ11เข่านะครับ แต่พ่อแหล่เพิ่นนี่1618เนาะครับเนาะเข่าตรงบ่เน้น ครับ08ออก09เกือบแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะพ่อแหล่นอนนานะครับ เอาจังได๋ก็ ดีใจนำเด้อครับเด้อไผโชคไผหมานกับพ่อแหล่เนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ก็มาตามกันต่ออีกพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้องสุดใจพารวยงวดนี้ก็ หลุดพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด2กับ5บ่มาจักตัวพี่น้อง2กับหลุดไป5กับบ่มา ชุดวิ่งก็มีแต่1เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็หลุดไปได้งวดนี้ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณพ่อแหล่นอนนาเด้อครับเด้อแล้วก็ขอขอบคุณสุดใจพารวยนำนะครับ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษกับบนล่างวิ่งรูด5กับ6หลุดเบิดพี่น้อง ครับส่วนจับคู่กระลุดไปแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขวิ่งกระลุด ครับมาตะเก่าตัวเดียวชุดวิน ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดนะครับ เอาวันศุกร์ก็เข้ามาตามกันต่ออีกพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เกฝนนครปฐมบนล่างวิ่งรูด5กับ4 5กับ4ก็มาอยู่หลักแสนพี่น้อง หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ จับคู่กะหลุดไปโอ้กันเนาะพี่น้องเนาะ44ออก11นะครับ เอา เทียบกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเก๋ฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับวันศุกร์มาตามกันต่ออีกพี่น้อง มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน นะครับ ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด0กับ1มาทั้ง0มาทั้ง1พี่น้อง0กับมา1กับมานะครับ0มาล่าง1มาบน จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ05 02 03ออก09ออก11นะครับ เขาตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะปู่โคราชนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07นะครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7มาจากตัวพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ก็มีแค่05 06นะพี่น้องเนาะ เก่าก็มีอยู่แต่ว่า โมเมนต์09 <laughs> หลุดเนาะพี่น้องเนาะหลุดก็คือหลุดนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07นะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่578พี่น้องปู่578งวดนี้ก็ บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7กับบ่มานะพี่น้องเนาะโอ้เลขวิ่งรูดหลายงวดนี้พี่น้อง ครับส่วนกันเบิ้ลกับ22 44 88พี่น้องออก11นะครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่578เนาะครับเนาะ ครับเอาวันพุธวันศุกร์พี่น้องมาตามกันต่ออีกนะครับ ครับไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ บนวิ่งรูด5กับ7 5กับ7ก็บ่มากตัวพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กะหลุดไป ส่วนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8พี่น้องมาก9นะครับ แต่ว่าจับคู่ มี95ตัวเดียวพี่น้อง95 96เนาะออก09เอาเข้าตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เซียนคนริมทางนะครับ ครับเตรียมก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะมีเข่ามีหลุดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรพี่น้อง อาจารย์กำแพงเพชรนี่โอ้จับคู่หลุดอีกแล้วพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด3กับ8เน้นที่3บ่มาพี่น้อง8กับบ่มาแต่ว่าชุดวินนี่มี9009เนาะพี่น้องเนาะชุดวิน นะครับ ชุดวินถือว่าเข้า9009พี่น้อง แต่ว่าจับคู่มี80 04 05ตัวกัน เอาหลุดอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังโอ้ปู่สมหวังงวดนี้เน้นที่เก้าตัวเดียวพี่น้อง เก้าก็มาดีนะพี่น้องเนาะ เก้านี่มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ3นี่บ่มา ครับชุดวินมีนะพี่น้องเนาะชุดวินของปูนี่มี0มี1มี9นะครับ เดี๋ยวปูจับคู่ไป08พี่น้องบ่จับ09มี19จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะปู่สมหวังเข้าแต่เลขวิ่งตัวเด่นพร้อมนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด4กับ1เน้นที่4 4บ่มาพี่น้อง มา1ครับส่วนจับคู่กะหลุดไปนะพี่น้องเนาะ17 18 12เลขออกเป่า11นะครับเขาตะเลขวิ่งนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่ง อาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูด2กับ9เน้นที่2 2บ่มาพี่น้องมา9 ครับ มีเก้ามีหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่มีศูนย์ ครับจับคู่ก็หลุดคือเก่าพรออกเป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะเขาจะเลขวิ่ง นะครับ9ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีนะครับเซียนนาดีบนล่างวิ่งรูด7กับ2เน้นที่2โอมาสัมพี่น้องหลุดเบิดเลยเนาะครับเนาะ โอ้หลุดหลายงวดนี่พี่น้องเอ้ยพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด1กับ3เน้นที่3 3บ่มาพี่น้อง มา1นะครับ ครับส่วนจับคู่1 2 1 3 1 4เด็กออกเป่า1 1ก็หลุดไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม โอ้หลุดหลายพี่น้องเซียนหนองคายนะครับ มี6 6 7 7ออก1 1ครับส่วนบนล่างวิ่งรูด6กับ7กับบ่มาจักตัวหลุดไปเลยเนาะครับเนาะมีแต่0กับ1ครับตัวนี้ก็หลุดไปนะครับ6 7 8ได้แค่70 60เนาะพี่น้องเนาะออก09ครับหลุดเบิดพี่น้องเอ้ยงวดนี้ ครับของพ่อแต้มก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ5กับ6กับบ่มานะครับ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ มา0มา1ก็บ่มีความหมายดอกมาคนละอย่างละทางกัน นะครับ ครับพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลขออกเป่า เอาก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับ เอามื้อนี้บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็เอามื้อวันศุกร์พี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ก็มาตามกันต่ออีก นะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอามื้อนี้งวดนี้บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนา ครับวันศุกร์เฮาก็มาตามกันต่ออีกนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพ้อกันมื้ออื่น ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับผม